มีตึกที่น่าลงทุนด้านหลังอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนค่ะ2คูหาค่ะร้านดีเคนะคะ บางบอนนะคะ พระราม2นะคะ เพชรเกษมบางแคนะคะ ใครที่มองหาตึกที่น่าสนใจนะคะทำเลน่าลงทุนแห่งนี้นะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ตึกนี้นะคะ พร้อมนำเสนอให้นะคะ ด้านหน้านะคะ กว้าง 8 เมตรนะคะ ลึก 19.5 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะ วันนี้นะคะ มีพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวดูภาพไปชมรายละเอียดด้านในข้อมูลด้านในนะคะ ใครที่ต้องการทำร้านค้าร้านอาหารนะคะ แถวนี้ก็ถือว่าเหมาะสมนะคะ อยู่อาศัยได้นะคะ แล้วก็สามารถทำได้หลากหลายธุรกิจนะคะ ตึกที่น่าลงทุนแห่งนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆดูตึกหนุนนะเห็นไหมคะว่า2คูหาแบบนี้สวยพร้อมเสิร์ฟสวยพร้อมอยู่อีกแล้วนะคะ ช่องเรานะคะมีมานำเสนอให้นะคะ ให้กับนักลงทุนนายทุนนะคะ ที่ต้องการนะคะอยู่ใกล้ถนนเพชรเกษมบางบอนนะคะ บางแคนะคะพระราม2นะคะ หมู่บ้านดีเคแห่งนี้นะคะ พร้อมนำเสนอให้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดด้านในนะคะ เพิ่มเติมประกอบตัดสินใจนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะ วันนี้นะคะ ไม่อยากพลาดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเลชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาคารพักอาศัยรวมต่างๆสำหรับให้ทุกคนนะคะ พร้อมอยู่พร้อมเสิร์ฟในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในพร้อมกันนะคะ
คุณก็เขียนสองต้นหนึ่งเนี่ยมีสามต้น
มีสี่ช่วงใช่ไหมคะ
ทั้งหมด ฮะ
มีสี่ช่วง มีสี่ช่วงสี่ล็อกใช่ไหมคะ
สี่ล็อก ในล็อกหลังใหญ่หน่อย
3 เมตรถึงนี่
9 เมตร
แล้วก็ตรงนี้เป็น
9 เมตรแต่ตรงนี้น่าจะเป็น6 เมตรนะใช่ไหม
1 2
เท่าไหร่กี่เมตร
อันนี้จบที่เสานะคะ แล้วทรงนี้ไปเนี่ยโอ้หนูว่า5
ตรงนี้นี่
เมตรค่ะ
ก็จะมีอีกนะ
5 เมตรแล้วมีหลังบ้านอีกสัก2 เมตรมั้งคะ
หลังบ้านอีก2 เมตรใช่
ค่ะงั้นอันนี้หนูว่าน่าจะเป็น5ค่ะเท่าแก่
5 เมตรถ้าหลังบ้านอีก2 เมตร
ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องทำงานก็ได้นะคะ ดัดแปลงเป็นห้องทำงานก็ได้ห้องอเนกประสงค์ได้
เมื่อก่อนก็มาทำเป็นออฟฟิศอ่ะ
ค่ะ มีโถงข้างหน้าโถงหน้าบันไดตรงนี้ แล้วปีกด้านหลังก็จะมี2ห้องนอน
นี่แบบนี้เหมือนกันเลยส่วนห้อง
ค่ะ
มีสองห้อง มีแอร์หมด
ค่ะ
แอร์มี6 ตัวนะ
2ห้องนอนนี่ห้องน้ำในตัวหมดเลยไหมคะ
มี
คือห้องน้ำในตัวหมดเลยใช่ไหมคะข้างในเป็นหินอ่อน
มีข้างบน เหมือนกันสองห้องนี้เหมือนกัน
แต่พื้นปูหินอ่อนไว้แบบนี้เนาะ
นี่คือสองห้อง ห้องนี้ แอร์ของแอร์ที่มีนะ1 2 3 4 5 แล้วตู้เย็นนะ ตู้เย็นก็มี1 2 3 4 7ประมาณ7เครื่อง
ค่ะ
ตู้เย็นนะอย่างนะแล้วก็
ค่ะ
ให้หมด
ค่ะ
เนี่ยพวกตู้โชว์ตู้อะไรพวกนี้
ไม้
อันนี้เขาไปที่ซื้อหุ้นขายหุ้น
ค่ะ
นี่เขาซื้อหุ้นขายหุ้น
อันนี้ชั้น3ก็มี2ห้องนอนด้านหน้า
อันนี้
ค่ะ
นี่
ค่ะ2ห้อง
ก็มีคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ก็เล่นหุ้นก่อนเข้าไป
ค่ะ ห้องนอนด้านหน้าแล้วก็ เป็นซีเมนต์ขัดมันเอาไว้นะในส่วนของบันไดเรายังไม่ได้ทำท็อปปิ้งต่างๆนะรวมถึงเพื่อนๆก็สามารถใช้พื้นที่แบบนี้นะคะจัดสรรตามความต้องการของเพื่อนได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัสดุปูพื้นเลือกได้วัสดุส่วนของบันไดเพื่อนเลือกได้นะคะไฟฟ้าต่างๆนะคะผนังอลูมิเนียมหน้าต่างมุ้งลวดเราทำให้อย่างดีเรียบร้อยแล้วนะคะใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของก็ทักมาได้นะคะ ให้กับเพื่อนๆหรือก็เจ้าของรายใหม่นะคะสามารถปรับปรุงรีโนเวทแล้วก็สามารถเลือกใช้ของชั้นดาดฟ้านะคะเพื่อนๆค่ะบริเวณชั้นดาดฟ้าตรงนี้นะคะกว้างอยู่ที่8 เมตรนะคะลึกอยู่ที่ประมาณ 12 เมตรนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆจะได้เห็นนะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็มาดูบรรยากาศนะคะแล้วก็รับลมรับแสงนะคะ นี่นะคะเห็นค่ะเพื่อนๆค่ะทำเลแบบนี้นะคะ ถนนด้านหลังหนุ่ยคือถนนกาญจนานะคะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะวิวแบบนี้เลยวิวแบบนี้นี่ก็ในบ้านนะคะ ให้ดูเป็นไอเดียนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ อาคารหลังนี้นะคะก็สามารถนะคะมีตึกที่น่าลงทุนแบบนี้นะคะ พื้นที่ที่หนุ่ยยืนอยู่ตรงนี้คือเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะว่านี่มีพื้นที่กว้างขวางแบบนี้เพื่อนๆสามารถทำเป็นลานซักล้างได้นะคะแล้วก็มีพื้นที่กว้างขวางนะคะเพื่อนๆสามารถมาออกกำลังกายนะคะ มาเดินเล่นนะคะ หรือว่าพักผ่อนได้นะคะ ที่นี่นะคะ ทุกตารางเมตรเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างคุ้มค่านะคะแล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนของเพื่อนแน่นอนนะคะตึกที่น่าลงทุนแห่งนี้นะคะ อยู่ใกล้กับถนนกาญจนาเพียงแค่ 30 เมตรเท่านั้นนะคะ ไม่อยากให้พลาดนะคะ ใครที่มองหาทำเลดีๆ2คูหาแห่งนี้นะคะหน้ากว้าง 8 เมตรนะคะ ลึกนะคะ 20 เมตรนะคะเพื่อนๆค่ะเติมครบพร้อมอยู่ไม่เอาอะไรไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มองหาได้ราคาดีๆทำเลดีๆนะคะ เพื่อไปต่อยอดธุรกิจของเพื่อนได้นะคะ ไม่ว่าจะเปิดทำร้านอาหารการค้าต่างๆ ที่นี่ถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ